And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสไตล์คุณก้องลิโตอีกรอบนึงนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมก้องเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟชื่อว่า เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกอีกรอบนึง เอาล่ะนะ ก็มาเล่นเลย โอเค มาดูกันเซิร์ฟนี้มีอะไรมั่ง อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นคล้ายๆชุดมั้ง เพิ่งโหลดมายังไม่รู้เลย เพิ่งหามาเมื่อกี้ เดี๋ยวสอนวิธีไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวสอนวิธีเข้าเซิร์ฟอะ อะไรเนี่ย คิง อ๋อ อันนี้ฟรี ฟรี ฟรี ใช้นี้ดีกว่ามีดาบเพชร แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชุดเกราะอันนี้ดีกว่า ของน่าจะอยู่ในตัวว่าแล้ว ไป ลองดูดิ แล้วให้คุณกดคำว่า 1 PVP P VS 1 เนี่ย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ กดที่ป้ายมั้ง เขากดกันเอาจ้ะ แล้วไงต่อ ปิดไว้ดีกว่า โอเค ไปละ อ๋อ ไม่มีใครกด กดซีเอา เมื่อกี้เห็นนายซี ใช่พี่ซีป่าวะ ไม่ใช่หรอมั้ง มาแล้ว มาแล้ว 4 3 2 1 มาแล้ว เจอกับซีเว้ย กูชุดกากว่ะ อุ้ยอุ้ย แหลกแหลก แหลก คนที่ โอเค มันแปลหนึ่งแล้ว รู้สึกว่ามันจะมีเงินป่าวะ เดี๋ยวมันซื้อชุดนี้แหละ M Y M O N E Y พึก มี 325 เราซื้ออะไรมาเล่นดี เอาแบบปากกาดีกว่า 75 บาท เอา เด้ง โอเค มา ลองอีกรอบนึงค่อยจบคลิป ถ้าคิวได้จะได้เลยวะ ลองดูดีกว่า เราเพิ่งมา ตรงนี้คนไทยเยอะอยู่นะเนี่ย ลองละ จะบอกเจอกับนายซีเหมือนเดิม ไม่ใช่นายซีละตอนนี้ จะมาตีกูรู้นะ อุ๊ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอ้า เซิร์ฟบั๊ก ก็ไหนๆแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับตุกแม็ก โอเคไปละ กันเข้าเซิร์ฟกันนะครับในเซิร์ฟของ อะไรอย่าเปลี่ยนชื่อก่อนจะกล้องคุณกลายเป็น อะไรดี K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  อะไรล่ะ ปึ๊บ จะเต็มเพราะว่าจะเต็ม โอเค เดี๋ยววันจันทร์อังคารพุธผมไม่อยู่นะครับ โอเคก็เลยมาอัดวันนี้เลย แคททับ REGISTER แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ ผมเขียน K O N N N K O N N N ได้ปะวะ ไม่ได้สั้นเกิน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ใครอยากใส่ตัวเลขก็ได้นะครับ ไม่ได้สั้นเกินอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคได้ โอเคใส่เยอะๆหน่อยนะ เนี่ยมันก็มาเป็นอย่างเงี้ย กลับก่อน นี่นะ ก็แค่เนี้ย ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ